ผู้ชมเจ้าขาวันนี้ประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์มาอยู่กันที่ชัยนาทท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ และก็ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกภาคส่วนร่วมกันมาปลูกป่าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ทรงพระเจริญ
สิ่งดีๆทำอย่างนี้ทุกปี ท่านปลูกป่าปลูกต้นกล้วย แล้วก็ปลูกไม้ใหญ่ เพื่อให้เป็นทั้งป่าเป็นทั้งปอด แล้วก็เป็นลมเงาลดโลกร้อน เมื่อมีต้นไม้ คนละไม้ คนละมือ คนละต้นสองต้นช่วยกันปลูก ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ไม่ต้องเชิญ ไม่ต้องชวน ขอให้อย่ากวนเรื่องการเกรงใจ
พัฒนาชุมชน พัฒนาคน พัฒนาชาติ
สวนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเป็นสวนต้นไม้ดอกสีม่วง เรารวมพลังกันปลูกกันวันนั้นมาปลูกรู้สึกจะเป็นวันที่ 2 มิถุนายนนะก่อนวันเฉลิมวันหนึ่งจำนวนที่ปลูก 1,043 ต้นเนี่ยอันประกอบไปด้วยตะแบก อินทนินสเหลาผ่านมาปีหนึ่งเนี่ยมาถึงวันเฉลิมปีนี้ก็มีต้นไม้ที่ปีที่แล้วปลูกเนี่ยตายไป 200 กว่าต้น ปีนี้เราก็เลยมาปลูกซ่อมให้ครบ แล้วก็บวกอีกหนึ่งกลายเป็น 1,044 ต้น 10 ข้างหน้าคือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เลขข้างหลังเนี่ยคืออายุของสมเด็จพระบรมราชินี
โอ้ค่ะ
สโลแกนท่านคือจากเขาทะเลทรายให้เป็นเขาสวรรค์นะครับ
วันนี้มาร่วมกันทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและมีส่วนราชการท้องถิ่นมีภาคเอกชนครบเลยวันนี้สามประสานครับ
ครับขอบคุณค่ะช่วยกันทำช่วยกันปลูกเพื่อมีปอดมีร่มเงา เราจะได้ช่วยกันทำให้มันร่มเย็นโลกร้อนเพราะเราถ้าอยากให้โลกเย็นก็ต้องเราอีกเช่นกันที่จะร่วมกันปลูกป่าเพื่อได้มีปอดได้หายใจและที่สำคัญได้ร่มเงาค่ะ
พร้อมไหมครับพร้อมค่ะ
วันนี้ประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์มาอยู่ที่โรงพยาบาลปทุมจะเห็นว่าทุกภาคส่วนให้การร่วมไม้ร่วมมือเพื่อที่จะส่งสิ่งของต่างๆเป็นขวัญและกำลังใจกับนักรบสีขาวไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลและเจ้าหน้าที่ต่างๆที่ต้องสู้กับโควิด -19
เราเป็นข้าราชการด้วยกันนะคะต่างคนต่างทำหน้าที่เราจะเก็บภาษีหมอรักษาคนค่ะขอบคุณคุณหมอนะคะ
แล้วก็มาให้กำลังใจด้วย
แล้วก็มาให้กำลังใจกันน้องๆที่สำนักงานก็ร่วมกันบริจาคเงินมาแต่ว่าเรามาแค่บางส่วนตัวแทนมาเท่านั้น
เล็กๆแต่มีความยิ่งใหญ่นี่คือกำลังใจอาหารน้ำแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณหมอพยาบาล
ดีใจค่ะหลายๆหน่วยงานมาให้กำลังใจคุณหมอ
โรงพยาบาลปทุมธานีเรามีความพร้อมและความตั้งใจที่จะดำเนินงานเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยโควิด -19 ลงทั้งเรื่องของการตั้งรับผู้ป่วยในปัจจุบันแล้วก็ที่เรามีดีเดย์ในการเปิดรับวัคซีนในวันแรกวันที่ 7 มิถุนายนให้ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมเข้ามารับบริการวัคซีนตามนัดหมายผู้ที่ลงทะเบียนไว้สามารถรออัปเดตจากระบบหมอพร้อมได้เลย
สบายใจว่าฉีดแล้วยังไม่พบอาการข้างเคียงของวัคซีนเลยแม้แต่รายเดียว
ส่งกำลังใจให้นักรบเสื้อขาวเย้
ซิโนฟาร์มเนี่ยนำเข้าโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อันนั้นเป็นวัคซีนทางเลือกทางรัฐเนี่ยถ้ามันไม่พอเนี่ยเราก็ต้องไปจองทางเลือกเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีได้ฉีดทุกคนกำลังประสานมั่นใจได้ต้องได้ฉีดแน่นอน
ทำไมเหมือนเป๊ะเลย
ถ้าไม่เหมือนก็เป็นรูปไปรษณีย์แล้วครับ
วันนี้นะคะนฤพลแก้วนิยมถ่ายภาพยังมีได้มากระจายรายงานจากโรงพยาบาลปทุมธานีที่มีความปรารถนาดีจากทุกภาคส่วนหมอช่วยหน่อยหมอ